โอเคค่ะต่อไปเราไปดูงานของม.ขอนแก่นครับฮูปฟ้อนต้อนเกี้ยว ผู้สร้างสรรค์ผลงานนางสาวปริยาพรพัชนี โอเคไปชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงไปชมกันเลย เครื่องดื่มดีๆต้องขาวเท่านั้น วันนี้ขออนุญาตเป็น เขียวๆก่อนครับ
หล่านางเอ๋ย อ้ายนี่ปรารถนาห้อยน้ำห้อยทุกบาทยาง
เป็นเงา
ปรารถนาหยาดน้ำน้ำเจ้าทุกห่มโพ
โอ้เป็นเล่นเงาคิดบวก 10แล้วหนึ่ง
อ้ายนี่ย่านแต่น้องเก็บดอกหวานบ้านเพิ่นมาบ้านแท้เด
ฮู ปฟ้อนต้อนเกี้ยว
คือสิบ่พ่ายท่อเก็บดอกกระเจียวหิมหัว
รูปฟ้อนต้อนเกี้ยว
เจ้าผู้บุปผาสอยสุคนท่าเหยกิน
เฮ้ยเก๋ว่ะ
เก้าแม่น้ำ
เป็นเหมือนรูปจิตรกรรมฝาผนังมะ
สิบแม่น้ำหอมกลุ่มหอดพี่ซ้ายแท้แล้ว พี่จังบูดงดันประสงค์ดันมาใส ใจประสงค์อยากหูนางน้องอยู่จังใดน้อล่ะเอ
เก๋เก๋เก๋ การเล่นเงานี่เป็นอะไรที่เก๋
้ ย
ยังไงการเล่นเงาคุณจิ๊บว่าไม่มีวันเอาท์ ถ้าทำอะไรที่มันแปลกแตกต่างออกไปอ๋อนี่เป็นวิถีชีวิต ของชาวอีสานตำครกตำข้าวเอ้ยน่ารัก มีการยกตัวยกตัวน่ารักดี อุ้ยดนตรีมาโอ้ปั่นฝ้าย ผ้าไหมเป่าแคนเห็นวิถีชีวิตหนึ่ง เยาวชนนะครับสิ่งที่ Krujeep ดื่มนะครับไม่ดีนะอย่าดูเลียนแบบนะตีกลองยาวว่ะม.ขอนแก่นนี่เขาเรื่องดนตรีนี่ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เป่าแคนสีซอ เอามาด้านหน้าละ เสื้อผ้าเป็นไง เป็นดีไซน์แบบยังไงอะ เป็นร่วมสมัยหน่อยเนาะหมายถึงว่า pattern ของเสื้อ ดนตรีดีจังเลยอะมีเสียงซิมโฟนีมีเสียงสตริงดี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  มันฟังแล้วดูเย็นอะ อันนี้เป็นการแสดงสื่อถึงอะไรเนี่ย วาดสร้าง รีแอคไปแล้วค่ะวาดสร้าง อ๋อ costume เขาเป็นแบบโมเดลเนาะเป็นแบบ folk model เป็นโมเดล folk เป็นพื้นเมืองร่วมสมัยเนาะ ดนตรีแบบ ออกแนวแบบจีนๆนิดนึงไง เออ มา ชอบความเป็นเงาอ่ะฉันจึ้งเงานะฉันจึ้งการทำภาพเงาก่อนตอนนี้สิ่งที่ฉันจึ้งนะ สิ่งที่ Krujeep แบบ โอเคอ่ะ หน้าม่านยังรอลุ้นอยู่แต่ชอบเงาทำได้น่ารัก เป็นวิถีชีวิตฝัดคงฝัดข้าวเกี้ยวพาราสีหนึ่ง ทำ positioning หรือการจัดวางสูงสูงต่ำต่ำได้ดีดูไม่น่าเบื่อ compose ดี composition ดี ท่ารำเขาก็เป็นแบบ แบวๆน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นผลงานของม.ขอนแก่นเหรอในรายวิชาอะไรเนี่ย อ๋อเป็นจำลองภาพที่เป็นภาพเงาแล้วก็เอามาเป็นภาพ อ๋อนี่ใส่หมวกแบบนี้เหมือนฮูปแต้มอ่ะ แม้แต่ควันเยอะไปหน่อยนะควันมันบังอ่ะสโมกเยอะไปนิด อ๋อเป็นเอาวิถีชีวิต ที่มาจาก รูปวาดหรือเปล่ารูปวาด รูปแต้มอะไรอย่างงี้ไหม แม้แต่ชุดเสื้อผ้าเขาเซ็กซี่จังหรอ ดนตรี เนี่ยดนตรีของมข.เขาจะมีความเป็นอีสานร่วมสมัยมากเลย5 6 7 8มาว่ะ leader มาว่ะ เอ๊ะยังไงยังไง1และ2และ3และ4มาว่ะ dance มาว่ะ อ๋อเป็นโมเดลเหรอเป็นร่วมสมัย อีตาผู้ชายคนนี้ดูว่องไวดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จังไง เฮ้ย โอ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะ เฮ้ย เออ เออ เฮ้เฮ้ อ๋อเป็นแบบสมัยใหม่เป็นร่วมสมัยใหม่อ๋อแบบมีท่าเซต5 6 7 8อ่ะ เออ โอ้เซอร์ไพรส์นะอันนี้ฉันแอบ ฉันชอบเงาฉันชอบเงาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แต่ดนตรีเขาทำดี เออ อ๋อเป็นเหมือนภาพรูปแต้มเป็นเหมือนภาพจิตรกรรมนี่ใช่ป่ะ ดนตรีทำดีจังเลยอ่ะใครทำดนตรีเนี่ย ดนตรีเพราะมาก จบเป็นรูปแต้มเอ้ยเป็นภาพจิตรกรรมเป็นเงาอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับตัวนี้ Krujeep แอบสงสัยนิดนึง Krujeep ขออ่าน description ของโชว์นะทุกคนอ่านไปด้วยกันนะ ผลงานสร้างสรรค์วิทยานิพนธ์ปริญญาศิลปกรรมศาสตร์มหา ป.โทว่ะ อีว่ะ ของป.โท อ๋อผู้สร้างสรรค์ วิทยานิพนธ์เรื่องวัฒนธรรมการเกี้ยวพาราสีในฮูปแต้มอ๋อนั่นไงในฮูปแต้มการแสดงสร้างสรรค์อ๋อนี่ไงนาฏศิลป์ร่วมสมัยอ๋อทำเป็นร่วมสมัย ที่ทางการศึกษาวิจัยโอเคโอเคเข้าใจละ ท่าทางสีสันกระบวนท่าออกแบบเป็นกระบวนท่าที่ครอบคลุมทั้งเนื้อหาท่าเต้นอ๋อนี่ไงท่าเต้นท่ารำการแปรแถวดนตรีเครื่องแต่งกายองค์ประกอบทั้งหมดเป็นการสร้างสรรค์ในรูปแบบนาฏศิลป์ร่วมสมัยโอเครับได้อยู่โอเคเพราะว่าใน description นางบอกว่าเป็นร่วมสมัยนะคะก็ขอชื่นชมนะสำหรับการแสดงชุดนี้นะ Krujeep เดี๋ยวก่อนคอมเมนต์นิดนึงเนาะ สำหรับการแสดงชุดฮูปฟ้อนต้อนเกี้ยวนะครับ Krujeep ชอบการเปิดโชว์มามากเลยที่เป็นลักษณะเป็นเงา Krujeep ว่าทำเงาได้น่าสนใจดีเป็นอากัปกิริยาเป็นวิถีชีวิตที่ทำให้เห็นภาพถึงศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับสิ่งที่ต้องชื่นชมของโชว์นี้ Krujeep ว่าทำดนตรีได้ดี composer ดนตรีได้ดีมากมีความน่ารักน่าสนใจเป็นอีสานแบบร่วมสมัยนะครับแล้วก็ออกมาเอาภาพที่เป็นภาพเงาเหมือนเป็นภาพจิตรกรรมนะจำลองออกมาเป็นภาพที่เป็นคนจริงๆออกมาส่วนการทำ choreograph ก็อย่างที่คุณจิ๊บอ่าน description กับอธิบายการแสดงก็คือเป็นในเรื่องของการ สื่อสารแบบ choreograph แบบร่วมสมัยนะครับเสื้อผ้าอาภรณ์ก็เป็นแบบร่วมสมัยเนาะก็ขอชื่นชมนะครับ ผลงานชุดนี้นะครับจากนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ถือว่าเปิดโอกาสให้สร้างสรรค์ผลงานอย่างหลากหลายนะที่มข.นี่นะเดวิดเกินเบอร์เดี๋ยวก่อนฉันงงก่อนอะไรอ่ะ